ເຈົ້າ ສະບາຍດີເພື່ອນໆ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາສັກຢາພີ່ນ້ອງ ເຂັມທີສອງ ມາຮອດໂຮງໝໍແລ້ວ ຄົນຫຼາຍໆ ໂອ້ ທາງໃດລະບາດນີ້ ພາໄປເຂົ້າຄິວກ່ອນ ຍັງມາເຂົ້າຄິວอยู่เนาะ ตอนนี้สองแถวเลย แอะยืนมาเครื่องเฮิงหนึ่ง แถวห้องก็เคลื่อน สิบโมงแล้วตอนนี้ แบบไปยื่นบัตรแล้วก็ซักยาเนาะ หลังจากหันก็ถ้าเพิ่นเอิ้นชื่อเอาบัตร เพิ่นสิส่งบัตรคืน ยังหลายอยู่ฝ่าวแห้งมาเข้าคิวกันหมวกกันน็อกหรือว่าเมียน ยังบ่หลายปานใดดอกใกล้สิฮอดแล้ว คนหลาย หลายเติบมื้อนี้ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้ว เข็มสองพนัดมื้อนี้เป็นวันที่สามเนาะ วันที่สามสิงหาสองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่โรงหมอเมืองสองคอน โรงหมอเมือง ยังบ่หลายปานใดเนาะ
ผู้ใดสิมาซัก sinofharm เข็มสองนี่ให้ไปโฮมต้นกระทันเด้อ นี่แม่นซักจอสันเอ็นจอสันเข็มเดียวเนาะ ถ้าใครมาซักเข็มสองให้ไปโฮมต้นกระทันเลย
พอแห้งรถผู้ไปต่อคิวเฮิงเติบเนาะ
เข็มหนึ่งอยู่พุ่น
เข็มหนึ่งอยู่พุ่น มันซักกันจอห์นสันเด้ อยู่นี่เข้ามาซักเข็มสอง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ว่าหนึ่งบ่
หืม
หนึ่งว่าหนึ่ง
อันนั้นก็
ยังว่าหนึ่งว่ะ
ยังว่าหนึ่งวะว่าหลายเติบมันแหละ ยังอยู่แถวละสิบคน
บ้านทงสีเมืองเป็นโตลงทะเบียน
เจ้า ใกล้เขาใกล้เขาแล้ว
มานำลังมาแจกคือ
มีความตื่นเต้นเล็กน้อย ใกล้สิเจ็บแล้ว
บ้านบัวแดงบ้านรักเมืองเป็นโตลงทะเบียน
สิได้เอาบัตรมายื่นให้แพทย์เพิ่นเนาะ
นางอะไรทองบ้านรักเมืองเป็นโตลงทะเบียน
ใกล้แล้วขันอีกคนหนึ่ง เจ้าตอนนี้ก็ซักแล้วเนาะก็ถอยออกมา เจ็บอยู่น้อยหนึ่ง แล้วแล้วตอนนี้ก็ไปถาไปนั่งถาเพิ่นเอิ้น ส่งบัตรคืนเนาะ เจ้ามานั่งถาบัตรเนาะ ได้ของฝากอีกนี่ นี่แม่น หมักม่วงแผ่นเนาะ ของแม่เพิ่นเฮ็ดมาฝาก น้องสาวมาฝากให้ <laughs> ได้ของฝากมาแลกกับกบเอากบมาให้เพิ่นนำฝากมาให้ยาย ได้หมักม่วงแผ่นเนาะ เพิ่นฝากกลับ คือนั่นอื่นแท้ซื้อเฮานี่ นั่งถาเฮิงเติบแล้วพี่น้อง
ข้าวแสงสุรีหัวหาด ข้าวอยู่คำตะ
เขาเจ้าซักน้ำลังนี่คือได้ก่อนเนาะ ซักน้ำลังข่อยได้เมื่อกี้นี่นี่ผู้เสือลายนี่ก็ได้ แล้วซักน้ำลังข่อย ຖ້າອີກຈັກໜ່ອຍເນາະ.
ท้าวเข็มมา เข็มมาลงมา ท้าวบัวใส
ເພິ່ນເອີ້ນໄປເອົາແລ້ວ <laughs> ເມື່ອກີ້ນີ້ໄດ້ມາໃໝ່ໆ ສົດໆຮ້ອນໆ sinofharm ແລ້ວແລ້ວ. ບາດນີ້ກໍຊິໄດ້ເມືອແລ້ວບາດນີ້ ເມືອບໍ່? ຕະວັນ ຕະວັນ. ເມືອບໍ່ບາດນີ້? ເມືອ ມາເອົາກົບເດີ້. ກົບມາຝາກແມ່. ອືມ ໝາກມ່ວງແຜ່ນ ເປັນຕາກິນບໍ່? ບໍ່ ຢ້ານມັນຕາຍ. ເອີ ເມືອໂລດ. ເຈົ້າ ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວເນາະບາດນີ້. ກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.